I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
ดู ความแรง งัดหนึ่ง ทีงัดอีก หนึ่ง ไม่กลัวอะไรเลยมันไม่เกรงกลัว
I just stepped in no weapons, but my outfit might take the soul.
อะไรเลย ตอนนี้ผมยังมองไม้อยู่นะครับแล้วกด skill สองบล็อก damage ไปฆ่าได้ถึงสอง
See my presence impressive, got strippers slipping off.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ baswinX2 Channel นะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมตัดมาจากตอนที่ผม stream อยู่ใน TikTok นะครับแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผม stream อยู่ใน TikTok นะครับผมชื่อว่า baswinX2 เหมือนกันใน YouTube เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมได้ทำการสอนคนดูเล่น Riktor ชนกับฟลอเรนติโนแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะหยิบ Riktor ด้วยคือผมไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรแล้วก็อยู่ดีๆมันก็เลือก Riktor ให้เลยนะครับก็เราก็เลยตามน้ำไปเลยนะครับ ก็คือ ตอนนั้นเนี่ยคนดูอาจจะยังเป็นกลุ่มน้อยนะครับในไลฟ์สดผมก็เลยเลือกที่จะตัดคลิปจากไลฟ์สดเนี่ยมาลงใน YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูผมไลฟ์สดอยู่ก็จะได้ดูนะครับประมาณนี้เลย แต่แฟนเพจผมเนี่ยอาจจะยังชื่อ baswin gamer อยู่นะครับเพราะว่าช่องมันไม่ได้โดนแบนโดนมันไม่ได้บินกับเขาเลยนะครับในอีกหน่อยก็ก็น่าจะบินแล้วครับ ไม่ใช่ครับ คนบ้าอะไรมันจะไปแช่งช่องตัวเองวะเอาไปดูในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยเราเจอกับ Riktor เอยเราเจอกับเป็นอะไรเนี่ยกูเจอกับฟอร์เรนไม่ใช่เจอ Riktor คือมึงเล่น Riktor baswin มึงไหวปะวะมึงตื่นหรือยังเนี่ยใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาด ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะเล่นกับผมใน ไลฟ์สดเนี่ย ก็สามารถไปติดตาม TikTok ผมได้นะครับผม baswinX2 นะครับ มันอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนนะเวลาขึ้นไลฟ์สดก็พยายามกดเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับผมถ้าผมไลฟ์สดอยู่มันก็จะบอกว่า baswinX2 กำลังไลฟ์สดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยดู step ผมเลยนะครับพยายามเดินซิกแซกนะครับอย่าให้เขาปาดอกโดนเดินแบบเดินแบบซิกแซกอะครับอย่าเดินเป็นแนวตรงนะครับเราจะโดนปาดอกได้ง่ายนะครับประมาณนี้เลย และ rune เกมนี้ผมก็เล่นเป็น rune เจาะหนึ่งร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ผมขอสิบไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแต่ว่าถ้าคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยคนดูชอบแล้วผมก็จะตัดจาก stream หรือว่ามันมี ช็อตโหดๆหรือว่าสอนการเล่นอะไรแบบนี้ผมก็จะตัดมาให้คนดู ดูทำเป็นคลิปต่อไปนะครับเป็น อี พี ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เลย โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่สรุปผมยังไม่เข้าเรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย เล่น offlane แน่นอนครับผมเราหาจังหวะ warp เราไม่ต้องเดินลงไปก็ได้นะเนี่ย ไม่ต้องเสียแรงครับผมแค่ warp ปื้ดเดียวมันก็มาให้เลยนะครับ แต่ว่าลงมาไม่ได้อะไรนะครับก็ไม่เป็นไร คืออย่างน้อยเรามาเติมนะครับเป็นการตัดสินใจเพราะว่า Riktor เนี่ยมันเป็นตัวที่เวลามันเดินในน้ำเนี่ยมันไวอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆถ้าคนเล่นเก่งๆเนี่ยเขาจะเลี้ยง stack น้ำไว้นะครับในการเข้า fight แต่ผมอาจจะยังไม่ค่อย การเลี้ยง stack เนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมจะพยายามเลี้ยงนะ ปึ๊บ แต่มันก็เต็มเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า stack มันขึ้นไวหรือว่าผมคิดไปเองวะที่มัน stack มันขึ้นไวเนี่ยแต่จังหวะนี้เพื่อนโดนนะครับเราก็ต้องมาช่วยเพื่อนก่อน แต่มันจะตายแล้วผมก็เลย flick เข้าเลยนะครับหัวแตกไปหนึ่ง ไหวพริบต้องดีเวลาเล่น สมาธิอย่าโลกห้ามวอกแวกเด็ดขาด ฟาเรนติโดนใช่เราก็ถอยก่อนเลยเราไปเอาตัวอื่นนะครับเพราะว่าถ้าฟลอเรนติโดนเนี่ยเราทำอะไรมันไม่ได้นะครับมันก็จะถ้าเราเข้าไปเนี่ยก็เหมือนให้มันลำฟรีถูกไหมเราก็รอให้ ulti มันหมดก่อนแล้วค่อยเข้าต่อก็ได้นะครับ Riktor เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวที่แก้ทางฟอร์เรนตรงๆเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถดักเล่นได้ดักคัดให้มันไม่ได้เข้า fight อะไรได้ประมาณนี้ครับ งัดหนึ่งตัวอู้งัดทีสองตัวนะครับช็อตนี้ แล้วผมก็ฆ่าอีลูเมียไปได้ในช็อตนี้นะซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับคนเล่นก็งงคนดูนี่งงตาแตกนะครับ คือผมไม่รู้เหมือนกันแล้วผมเอาพลังแฝงอะไรมานะครับแล้วก็กดดูอ๋อผมเอาพลังแฝงผีเสื้อมานะครับในเกมนี้แล้วก็เป็น rune เจาะหนึ่งร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า <coughs> เกมนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะหยิบ Riktor นะครับคือผมจะหาตัวที่เอามาแก้ฟอร์เรนแล้วเลือกไม่ทันนะครับ มันก็เลยเลือกให้เลยนะครับ งัดหนึ่งทีงัดอีกหนึ่งที พยายามเดินซิกแซกดู step ผมเดินซิกแซกเนี่ยเป็นไง คือถ้าเราเดินตรงๆเนี่ยโดนมันปาดอกใส่แน่นอนถูกไหมเราก็เดินแบบว่าเป็นแบบ คือซิกแซกอะครับตัวดูน่าจะเข้าใจนะ ประมาณนั้นเลยครับ ทำให้ฟอร์เรนเนี่ยมันเล่นยากในเลนนะครับหาจังหวะ ไม่ต้อง เนี่ยเห็นไหมพอเรามีจังหวะ warp ดู map ด้วยเพื่อนโดนถูกไหมเราก็ warp มาช่วยเพื่อนเลย อย่างน้อยเราได้หนึ่งตัวนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ kill แต่ว่าเราได้ assist หรือว่าได้มาช่วยเพื่อนมันก็ยังดีกว่าที่เรายืนเลนแล้วไม่ทำอะไรนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมกดมาห้าคนกับคนดูใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าให้ลิงเนี่ยรับบนแทนด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของการที่เรากดมาทีมห้าคนนะครับแต่ว่าถ้ากดโซโล่เนี่ยถ้าเป็นป่าทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่กันให้มาจะเอาเวลาไปฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นโบเคนนะครับในเกมนี้ผมน่าจะขึ้นเป็นสาย damage นะครับ แต่ผมชอบเล่นสาย damage มากกว่านะ Riktor อะผมรู้สึกว่ามันมันล้วงง่ายมันทำอะไรได้ไวนะครับคือไม่ต้องตีนานอะงัดสองที carry ก็ตายแล้วอะครับอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมก็เห็นเพื่อนโดนข้างล่างนะผมก็จะพยายามมาช่วยเพื่อนนะผมเป็นคนรักเพื่อนนะครับผมก็จะใส่เลยนะครับผมใส่หมดไม่สนลูกใครนะช็อตนี้ แต่ข้อเสียคือเราไม่กลับเลนแน่นอนอยู่แล้วป้อมแตกแน่นอนนะครับ คือเลือดผมแค่เนี้ยถ้าผมกลับเลนผมก็ตายอ่ะน่าจะกลับไม่ทันด้วยนะครับแล้วก็เสียเลนกลางกับเลนบนไปนะครับอันนี้ก็คือข้อผิดพลาดของเราเองนะครับที่เรามา gank นานจนเกินไปแล้วไม่กลับเลนนะครับ แต่เกมนี้ลูกลูก clan เราเล่นดีนะครับผมสี่คนเราก็เลยเล่นง่ายผมก็เลยพยายามมาดักฆ่าฟอร์เรนนะครับถ้ามันเดินมาแล้วก็พยายามคัดมันนะครับแล้วดูจังหวะนี้ ผม flick งัดไปเลยนะครับอันนี้ทุกคนน่าจะทำเป็นถ้าเป็น main Riktor นะครับ พยายามทำให้ไวนะถ้างัดสองทีอ่ะ มันปล่อยหนีไปเลยแล้วผมก็มาล้วงตัวหลังแทนนะครับเรียบร้อยตายหนึ่ง Riktor เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เข้าไวแล้วออกไวนะเพราะว่า mobility มันค่อนข้างสูงนะครับประมาณนั้นเลยคือฟาเรนมันไม่ค่อยชอบตัวพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวที่มันวิ่งไวๆ skill หนีไกลๆอย่างเงี้ยมันตามไม่ทันนะครับ เนี่ยเราก็พยายามแอบพุ่มนะครับรอจังหวะงัดเนี่ยฟอเรนจะตายละ ดูความแรง นี่ผมมีแค่โบเคนนะครับคืองัด mage ทีเดียวอะทีเดียวครึ่งหลอดละแล้วงัดอีกทีนึงก็ตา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  มันเป็นอะไรวะมันพูดติดติดขัดๆมันไม่ได้เติมเลยว่าบาสวินฮะ นี่ผมทำคลิปนี่ผมยังพูดติดขัดเลยนะครับถ้าทุกคนมาดูตอนที่ผม stream อยู่เนี่ยก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลิ้นพันกันเป็นหางว่าว ชิ้นต่อไปผมน่าจะขึ้นเป็นเกาะฟ้านะครับ The Nimisher ตอนนี้เราได้คิวมาห้าตัวแล้วนะครับผมก็จะพยายามดันเลนของตัวเองด้วยนะครับคือบางทีเราแก๊งบ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะ พยายามทำเลนด้วยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเปิด ulti เคลียร์ก็ได้นะ skill หนึ่งมันแรงอยู่แล้วเพราะว่าเราเล่นเป็นสาย สาย damage นะครับไม่จำเป็นต้องเปิด ulti เคลียร์นะครับ และเกมนี้ผมห้อยเป็นไอชิ้นส่วนของเกาะไฟนะครับเวลา ulti เนี่ยมันก็จะเผาไปด้วยนะครับมันจะค่อนข้างคุ้มผมจะไม่ขึ้นเป็นเกาะไฟเลยนะครับเราจะเอาแค่ชิ้นส่วนของเกาะไฟนะครับประมาณนั้น เดินมาตายแล้วนะ อันนี้ผมจะทำบั๊กนะครับคือสะบัดแล้วกดแต่มันน่าจะแก้บั๊กแล้วป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เวลากด skill สองเรางัด damage มันจะแรงนะครับ แต่มันน่าจะแก้แล้วแหละครับ โหดูฟอร์เรนลำยับครับผมจังหวะนี้ฟอร์เรนเขาลำเป็นนะครับถ้าเรายืนให้เขาลำตรงๆเนี่ยยังไง ลำมันตายหมดอยู่แล้วเว้ยเนี่ยเห็นป่ะมันลำเป็น ตอนนี้นายบาสวินมันเริ่มเหวอละฟอร์เรนมันเอาจัดอะ พยายามเดินสวนทางดอกแรกที่มันเก็บนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้าเราต้องช่วยนะครับ ผมซวยอยู่ ตอนนี้ผมซวยอยู่ งัดหนึ่งทีงัดอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับสองทีหัวแตก ก็ต้องรอจังหวะเข้าด้วยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ดูนะ กด skill สองเพื่อบล็อก damage ของทูเลนได้นะครับแล้วก็เซเนีย warp ลงช่วยนะครับ และบีแจนเนี่ยมันหิวไง มันก็เลยโดนผมฆ่าซะ หิวแดกข้าวห้าวแดกส้นตีนนะครับ เนี่ย เนี่ยครับพวกหิวมันก็จะโดนประมาณนี้ครับ จังหวะนี้ผมกะจะเอาทูเลนนะครับเพราะมันหลุดมาแล้วแต่ว่าเขาใช้ skill หลบไปนะครับ ตอนนี้ฟอรินลำยับผมต้องถอยก่อนเลย รอจังหวะเข้า carry นะครับแต่ลิงไปเก็บงานให้ละ โอ้โห สวยละ จังหวะนี้สวยละบัสวีมันถอยก่อนเพื่อนเลย มันปล่อยเพื่อนตายเลย เรายังฝั่งตรงข้ามเดินแหลมมานะครับ แต่ไม่น่าจะได้แล้วครับ และจังหวะนี้ผมเห็นเพื่อนโดนช้าไปหน่อยครับแล้วก็เข้าช่วยเพื่อนทันทีนะครับคือไม่ใช่อะไรนะเกมนี้คือ เอลสูเนี่ยเขาเขาฆ่าเยอะเกินนะครับผมก็เลยแกล้งๆมองไม่เห็นแล้วก็ปล่อยให้เขาตายไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปลาดนะครับ คือ score kill เขามันเกินหน้าเกินตาหน่อยไงอืมผมก็เลยต้องฆ่าเขาก่อนนะครับ และจังหวะนี้ผมงัดล่อไปทีนึงนะครับแล้วก็เสีย flicker แบบงงๆนะครับไม่น่าเล่น การจะโชว์เซียนไงแต่ฟอร์เรนมันลำเป็นนะครับผมจังหวะนี้ผมเข้าไปตัวหลังเลยนะครับ carry มันห้าวจัดอ่ะ คือมันคิดว่ามันเกิดแล้วไงมันเลยห้าวและลิงเกิดมาพอดีนะครับสงสัยฝั่งตรงข้ามนี่ยิงเพลินนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยบาสวินมันยังไม่รู้เลยนะว่ามันควรออกของเนี่ยเงินมันสองพันเนี่ยมันจะเก็บไว้ทำไมวะ ยังไม่รู้ตัวตอนนี้บาสวินมันยังไม่รู้ตัวมันยังงงอยู่เลยมันยังอ่านคอมเมนต์อยู่เลยเนี่ยเฮ้ยมันไหวปะวะบาสวินมึงไม่ออกของวะออกสักทีดิ ตอนไหนมันจะรู้ตัววะ เนี่ยมันเริ่มรู้ตัวแล้วตอนเนี้ยเงิน สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยมึงได้ดาบแดงเลยนะ ยังไงบาสวินยังไงตี creep อยู่ครับผมตอนนี้เขายังไม่สนใจอะไรนะครับ warp เลยแล้วมันเริ่มรู้ตัวแล้ว สับดาบแดงมาอย่างไวนะครับผมในเกมนี้ บอกเลยว่าถ้าลิกเตอร์มีดาบแดงเนี่ยตัวหลังสยองแน่นอนนะครับคืองัดทีเดียวอ่ะปึ้มแตก เอ้ยผมเริ่มปวดคอแล้ว <laughs> เฮ้ยผมว่าผมเอาคลิปแบบนี้มาพากย์มันจะฮากว่าป่าวะ อืมก็จริงๆไม่อยากจะเน้นฮานะครับเน้นสาระความรู้มากกว่านะครับ รอตัวหลัง โหดู carry มันตั้งป้อมยิง แบบมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะมันไม่เกรงกลัวอะไรเลยอ่ะ ตอนนี้ผมนัว fight อยู่นะครับแล้วกด skill สองบล็อก damage ไปฆ่าได้ถึงสองตัวนะครับผม ได้ kill แบบงงๆนะครับผมช็อตนี้ผมจำได้เลยคือผมแบบไม่รู้ว่าตัวผมอยู่ไหนด้วยคือผมกด skill สองรัวๆแล้วก็ <laughs> ฆ่าฆ่าได้สองตัวนะครับฆ่าได้แบบงงๆเมื่อมีโอกาสจบบ้านได้เนี่ยเราก็รีบจบเลยนะว่า patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่ค่อนข้างโดนสวนได้ง่ายนะครับคือ rank ไทย fight เดียวจบนะครับ ได้คลิปละพี่เกมนี้ก็น้องๆก็ช่วยกันเต็มที่นะครับทำให้ผมได้คลิปในเกมนี้นะครับการเล่นกับฟอร์เรนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนได้ นะครับ แต่ว่า แต่ละเกมเนี่ยเราเจอผู้เล่นที่มันฝีมือต่างกันอยู่แล้วนะครับบางทีเราอาจจะเป็นฝ่ายโดนเขากดก็ได้นะครับก็ดูเป็นแนวทางว่าเราควรเล่นยังไงนะครับประมาณนี้เลยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วมาดูจังหวะที่บาสวินมาสอนคนดูจังหวะการเดิน คืออย่าเดินแบบ ตรงๆนะแบบเดินแบบตรงๆเลย ไม่ดีเราต้องเดินแบบ โยกซ้ายโยกขวา อันนี้คือการเดินที่ถูกวิธีถ้าเราเจอกับฟลอเรนติโน่นะครับฟลอเรน เอ็ม วี พี ด้วย ประมาณนี้เลยครับ ที่สุดการสอน สนุกมากครับ stream หน้าเดี๋ยวมาใหม่จะไปครับริวโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับขอบคุณทุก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  กำลังใจด้วยนะผมจะมาบ่อยๆนะครับผมไม่ค่อยว่าง stream นะแต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะมา บ่อยนะครับช่วงบ่ายนะครับใครอยากจะเล่นก็กดติดตามแล้วก็ รอเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็ผมน่าจะ stream ถ้าว่าง stream เนี่ยก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับกลางคืนเนี่ยไม่แน่ใจ จริงๆผมไม่มีไม่ได้ fix เวลานะครับคือถ้าผมว่างผมก็จะขึ้น stream เลยนะครับอาจจะเช้าหรืออาจจะบ่ายก็ได้นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ TikTok baswin X ทู YouTube baswin X ทู แล้วก็แฟนเพจนะครับผม baswin gamer นะครับผมทางผมก็จะลงคลิปทางเพจแล้วก็ทาง YouTube เป็นหลักนะครับส่วน TikTok เนี่ยจะเอาไว้ stream นะครับประมาณนั้นเลยใครที่อยากจะมาเล่นกับผมใน stream ก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมโอเคถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะผมอยากให้ผมทำตัวอะไรต่อไปนะครับผมก็จะจะพยายามทำมาให้ดูนะครับผมเท่าที่ทำได้นะครับโอเค คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็กราบขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน